สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ นะครับ กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ หรือกินกับในส่วนของส้มตำต่างๆ ก็ได้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดผักบุ้งดองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนนะครับเนาะ ว่ามีหยังแหน่นะครับพี่น้องครับ ส่วนผสมของเขาก็สิมีผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีผ่าฉีกล้างไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เป็นลำๆ เนาะพี่น้องเนาะ ฉีกเรียบร้อยนะครับ ผ่ากลางเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็สิมีน้ำตาลทรายนะครับพี่น้อง น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็น้ำปลา อันนี้น้ำตาลมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าพอดีพ่อบ้านหุ่นหมีแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันเป็นก้อนก็เลยใส่มีดขูดเอานะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่น้องครับ น้ำส้มสายชูนะพี่น้อง ลงไปก่อนนะครับเนาะ สูตรนี้ใส่น้ำส้มสายชูนะครับพี่น้อง น้ำส้มสายชูลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำปลานะครับ สูตรกะนะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปนะพี่น้อง เพิ่มความหวานความนัวแหน่จักหน่อยกับน้ำตาลทรายนะครับ สูตรของพ่อบ้านมันมีน้ำตาลทรายนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่จั่งซี้เลยนะครับพี่น้องเนาะ น้ำตาลเขาจะเป็นก้อนแหน่จักหน่อย กับขยี้โดนแหน่จักหน่อยนะครับ ใส่มือคนเลยว่ามื้อนี้เขาใส่ถุงมืออยู่แล้วนะครับเนาะ คนจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะครับพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะละลายบ่ดีปานใดมื้อนี้ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเฮานั่นนะครับ มันเป็นก้อนนะพี่น้องนะครับ ขนาดขูดแล้วก็ยังเป็นก้อนอยู่นะครับเนาะ นะ ประมาณนี้นะครับ เอาผักบุ้งลงไปเลยนะครับพี่น้อง ผักบุ้งลงไปแล้วก็ขยำเนาะพี่น้องเนาะ ขยำให้เข้ากันดีๆ นะครับ ขยำไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะหมักไว้นำก็ได้ หรืออาจจะบ่หมักก็ได้ แล้วแต่มักผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีเดี๋ยวสิหมักไว้ ถิ่มไว้จัก 10 นาทีนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ผ่านไป 10 นาทีแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำๆ บีบๆ ออกนะครับเนาะ ใส่ถ้วยครับพี่น้อง พร้อมกินนะครับ เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ เป็นตาแซ่บคักขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ ในส่วนของผักบุ้งดองครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง หน้าตานะครับเนาะ ผักบุ้งดองสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปเฮ็ดหยังให้กิน ให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ